อ่ะ อือฮึ Mimic เปรี้ยวครับลุยไม่สนโลกเลยใช่ เขา nerf AI Mimic เนี่ยเออ ผมใช้อันนี้แล้วกัน เฮ้ย ไม่ใช่ บ้าลืมเปลี่ยนของ น่าเกลียด เฮ้ย Mimic แม่งกระชากสร้อยว่ะ เฮ้ย อะไรวะ
Your strength,
คุย <laughs>
extraordinary.
ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
The mark of a true lord.
<laughs> ตึง Remembrance of the Rot Goddess.
Oh, dear Miquella.
Dear Miquella.
Oh, dearest Miquella,
Dearest Miquella, my brother.
my brother.
อ๋อ โอเค
I'm sorry.
โหภายใน1 ชั่วโมงงอ
I finally met
<laughs> I'm sorry, I finally met my match.
my man.
แต่ผมใช้ Mimic นะ ก็ อาจจะถือว่าผมใช้ตัวช่วยก็ได้ ใช้เวลาเคลียร์มันพอๆกับผมเลย ก็คือผมใช้ทุกอย่างอะแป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 ะ ปะจิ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  ใครสู้ไม่ได้นะลองใช้วิธีนี้ใช้อาวุธที่มัน break point ได้ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ช้าเกินไป ผมชอบเคียวนะ พูดเลย เป็นอาวุธ ธรรมดาธรรมดานี่แหละ แต่ว่าแรงติด bleeding แล้วก็ break point ได้ แล้วก็ ผมกินยาที่ทำให้ตี consecutive แรง แล้วก็ ตี stagger ง่ายอ่ะเออแล้วก็เอา mimic มาลุมตีมันก็จะ stagger อะไรประมาณนี้ ประมาณนี้แหละ โอเค stream นี้ก็คงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม เอาไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าเนาะ stream หน้าเนาะไปแล้วครับ สวัสดีครับ